และสำหรับช่วงที่พวกเราเดินทางมา Bhutan นั้น เป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิในช่วงนี้ผลส้มซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกให้ผลงอกงามดี แต่แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าไรนาที่ดูแห้งแล้งจนไม่น่าจะเพาะปลูกอะไรได้นั้น กลับกลายเป็นแหล่งผลิตข้าวแดง ที่อุดมสมบูรณ์ของเมืองพาโร ซึ่งชาว Bhutan ได้เรียกพื้นที่หุบเขาของพวกเขาว่า ชามข้าวของประเทศค่ะ และขณะนี้พวกเราก็มุ่งหน้าไปสู่ทิศตะวันออกยังเมืองพูนาคา ผ่านภูผาอันสูงชัน เห็นความศรัทธาของชาว Bhutan เต็มท้องถนน ธงมนตรา สถูปเจดีย์และเสียงกระดิ่งจากกงล้อแห่งธรรมที่ดังกังวานบนเส้นทางสัญจร ในว่าพระธรรมแห่งพุทธศาสนาอยู่ในใจของชาว Bhutan ทุกคน
คุณผู้ชมคะอากาศเย็นมากเลยค่ะ แต่ว่าที่เราเห็นเขาก่อกองไฟเนี่ยไม่ใช่สำหรับผิงไฟเพื่อให้ความอบอุ่นนะคะ แต่เขากำลังทำพิธีเขาเรียกว่าอะไรขอพรจากพระมากกว่าค่ะ ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ในทุกๆบ้านเนี่ยโดยเฉพาะตามชนบทเขาก็จะไหว้พระโดยมีแท่นบูชาภายในบ้าน แล้วก็ถวายน้ำ7ถ้วยนะคะ ตามความเชื่อธูปเขาใช้ในบ้านกลิ่นหอมนะคะเขาก็เลยใช้ใบสนเนี่ยค่ะมาก่อแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาใบสนใส่ให้มันส่งเหมือนกับว่าไปขอพรจากเทพเจ้า ให้สโมกควันไฟเนี่ยนะคะ ขึ้นไปบนท้องฟ้า หรือว่ากิจกรรมแบบนี้อาจจะทำใน วันสำคัญบางอย่างของครอบครัวนั้นๆ อาจจะมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะขอพร ให้พระช่วยให้คนในครอบครัวหายหรือกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย หรือแม้แต่ เขาจะมีปราชญ์ของเขาอะนะคะ บอกว่าให้ทำพิธีอะไรในวันไหนตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นกรณีพิเศษของเขาก็ได้ค่ะ แต่โดยวัฒนธรรมของเขาโดยประเพณีของเขา เขาก็จะมักนิยมไหว้พระขอพรพระแบบนี้ละค่ะ
ชิคชิล ชิคชิล at เอราวนา Ultimate Eco Chic Resort หนึ่งเดียวในพัทยา